ได้นะ ที่หนูเอาไปมันเป็นรสนี่รสอะไรนะก๋วยเตี๋ยวเรือเออใช่
เขาเปลี่ยนรถนะ
เปลี่ยนได้เลยค่ะ เปลี่ยนได้เลยไว้แต่หนูเลยชอบรสไหนเปลี่ยนได้เลย
หยิบไม่คิดไม่ดู
เลือกได้
เอานมชมพูค่ะ
นมชมพูไซส์ไหนดีคะ
เออไซส์เล็กค่ะ
เล็กเขาไม่กินกลางเหรอ
อ๋อหนูกินกลางค่ะหนูหนูกินหมดเลย
กินเหมือนที่แม่สั่งให้นะ
โอ้ยขายดิบขายดี
ไซส์อะไรหนู
สวัสดีค่ะ
ไม่ไปเอาเล่มเลยนะลืมแล้วใช่ไหม
หนูลืมป้าแล้วหนูผ่านไปตอนเช้าหนูไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าใส่สายหนูแวะไปพี่มด
เหรอ เออถ้าไม่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นพี่เอามาให้
โอ้ยเดี๋ยวพี่หนูแวะ
รู้ทีแล้วฮะ
เดี๋ยวหนูไปใส่สายหนูไปนั้นหนูผ่านแปดโมงครึ่งพี่ยังไม่ไป
เอาได้ได้ได้ ได้ได้พี่ไม่รีบเพราะว่าเอาไว้มันต่อแล้วก็อยู่นั่นแหละแต่เผื่อจะช้า
บาย เดี๋ยวเพิ่งไปดิพี่ มากินมาให้หนูก่อนหนึ่งแก้วเร็วมาชิมให้หนูก่อนหนึ่งแก้วเร็ว ดีไปตกตอนเช้าพี่มดตกบ้านเราตอนเช้า
คาริมาโดนกดดันนี่โอ้โหชาไทยเหรอเป็นต้นนี้คุณไม่กินชาไทยเหรอสีสิงชาไทยเหรอ
เมื่อกี้น้องสั่งโกโก้ใช่ไหมพี่เอานมชมพูค่ะ
พี่หนูเป็นทั้งหมด 82 บาทค่ะ
พีระมิดสามแก้ว
ยืนนานเมื่อยเลยป๊อปเออ
แต่มันแป๊บเดียวพี่
อ่า
มันมีช่วงพักยกหน่อย
อ่าอ่าอย่างเงี้ยดีทอดง่าย
ง่ายอยากฟังง่ายๆเหมือนกัน
ข้าวแล้วคออ่ะไม่รู้อะไร
ของน้องรอสักครู่นะคะ
ไม่ได้ซื้อเผื่อน้องอะนะข้าวอ่ะ
ของพี่มดตั้งถอนด้วยพี่ยัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุสาธุเลยค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะของพี่ได้แล้วรอแป๊บหนึ่งนะ ขนมใส่รวมกับน้ำไปเลยนะคะ ได้นะคะ
โอ้
ขอบคุณนะคะ